ตัวของซิกนะครับผมสังเคราะห์แท้ 100% นะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมเปลี่ยนเลย1อันนะครับผมเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเองที่บ้านก็ได้นะครับผม โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็มาเจอกับ Bike Nice Shop นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ Kawasaki Z650 นะครับ คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง พอดี ผมไปหาข้อมูลในเน็ตการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องในรุ่นนี้ก็หายากอยู่นะครับ หายากอยู่นะครับแล้ววันนี้เดี๋ยว ผมลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับผมเผื่อ เพื่อนๆนะครับ อยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่บ้านนะครับผม ซึ่งผมคิดว่า น่าจะประหยัดไป ในระดับหนึ่งละกันนะครับผม ปัญหามันก็คือว่าผมไป search พวกคลิปวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ หรือ ถือว่าน้อยมากนะครับผมไม่ค่อยเจอเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับผมเราไปเปลี่ยนกันเลยครับ ครับผมวันนี้ก็เป็น Kawasaki Z650 นะครับเรามาดูอุปกรณ์ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้เนี่ยตามคู่มือเนี่ยนะครับ ตามคู่มือเนี่ยเขาให้เปลี่ยนพร้อมไส้กรองเนี่ยอยู่ที่ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ 1.8 ลิตรนะครับน้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นตัวของซิกนะครับผมสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็จะมีตัวบล็อกตัวนี้นะครับบล็อกตัวนี้เบอร์ 17 นะครับผม แล้วก็มีตัวถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ 1 อัน แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ พร้อมเปลี่ยนเลย 1 อันนะครับผม ก็เรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ครับผมก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ผมแนะนำให้ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อจะให้แบบน้ำมันเครื่องมันโฟลว์ถอดนี้ออกก่อนนะครับผม ถอดเลยครับ รูถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เบอร์บล็อก 17 นะครับผมเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ โอเค รอทิ้งไว้นะครับผมรอทิ้งไว้สักพักนะครับ โอ้น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ 12,000 โลนะครับผมก็ ดำพอสมควรนะฮะ โอ้น้ำมันเครื่องถือว่าดำนะครับโอเคก็ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับผมให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกให้เยอะที่สุดหรือว่าหมดนะครับผมแนะนำนะถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ้ามี stand แบบนี้ก็โอเคนะครับผมในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันทำให้ง่ายขึ้นนะครับโอเคฮะ โอเคครับคราวนี้เราก็ปล่อยฝั่งนู้นน้ำมันเครื่องนะครับ ให้มันไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เราก็มากรองน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็ใส่ไปนะครับ โอเคออกแล้วนะครับผมจะพยายามมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ออกแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเองที่บ้านก็ได้นะครับผม อุปกรณ์ก็ใช้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผมให้น้ำมันมันหยดออกให้เยอะที่สุดนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ ทำความสะอาดน็อตนิดนึงนะครับน็อตตัวนี้นะฮะข้อควรระวังนะครับผมแนะนำนะครับตัวเนี้ยตัวน็อตตัวนี้นะครับ มันจะมีตัววงแหวนนะครับ เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับตอนเปลี่ยนนะครับต้องใส่กลับไปด้วยนะครับตัววงแหวนตัวนี้ครับ โอเคนั่นพอประมาณโอเคครับเรียบร้อย โอเคครับอันนี้ก็คราวนี้ก็เราก็จะมาใส่ตัวฟิลเตอร์นะครับผม นี่ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับผม <laughs> ผมว่าราคามันประหยัดนะครับตัวนี้นะครับราคามันประหยัดแล้วก็ผมว่าคุณภาพมันโอเคนะครับผมเรามาใส่กันเลยครับ โอเคเรามาใส่ฟิลเตอร์กันเลยนะครับผม โอเค นั่นละเรียบร้อยครับผม โอเคสิ่งที่ต้องใช้อย่างหนึ่งก็คือนะครับก็จะเป็นตัวกรวยนะครับกรวยนี้ก็ใช้เพื่อที่ตอนที่เราเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ให้น้ำมันเครื่องมันกระเด็นนะครับผมเลอะเทอะนะครับผม โอเคครับเมื่อเราเติมเสร็จเรียบร้อยเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาวอร์มเครื่องกันได้เลยนะครับผม โอ้โห ให้วอร์มเครื่องกัน สักพักหนึ่งนะครับผม Bike Nice Shop ก็ฝากไว้นะครับคันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะครับผมจดปี 2019 นะครับคันนี้สวยมากครับผมเดิมๆทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับผมเดี๋ยววอร์มเครื่องไว้แป๊บหนึ่งนะครับผม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูนะครับโอ้โหสวยๆนะครับผมคันนี้ถือว่าสวยๆแจ่มๆเลยนะครับผมสวยๆแจ่มๆเลยนะครับคันนี้คุณปูนเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเหรอเฮ้ยนี่ปูนึ่งล็อก โอเคครับผม ครับผมก็ฝาก Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมบิ๊กไบค์มือ2คุณภาพเหนือราคานะครับผมก็ใครจะสดหรือจะผ่อนก็ได้นะครับใครสนใจก็เข้าไป ดูรายการ Big Bike ที่ Facebook Page ได้เลยนะครับผม ใครใจร้อนก็โทรมาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากกับวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Z650 นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ